เจ้าชายน้อยกับดาววิเศษ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายน้อยนามว่าภูผาอาศัยอยู่ในปราสาทบนยอดเขา เขาเป็นเด็กที่ฉลาดและอยากรู้อยากเห็น แต่รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่จำเจวันหนึ่ง ขณะที่เขามองไปยังท้องฟ้า เขาสังเกตเห็นดาวดวงหนึ่งที่ส่องแสงเจิดจ้าเป็นพิเศษ ดาวดวงนั้นกระพริบตาให้เขาราวกับจะเชื้อเชิญให้เขาเข้าไปใกล้ๆ เจ้าชายน้อยรู้สึกตื่นเต้นและตัดสินใจออกเดินทางตามหาดาวดวงนั้น เจ้าชายน้อยภูผาเตรียมตัวออกเดินทางเขาขอพรจากพระราชาและพระราชินี และสัญญาว่าจะกลับมาพร้อมเรื่องราวสนุกๆระหว่างทาง เขาได้พบกับกระต่ายน้อยชื่อว่าจันเจ้า จันเจ้าเป็นกระต่ายที่ฉลาดและมีไหวพริบ จันเจ้าเสนอตัวเป็นเพื่อนร่วมเดินทางของเจ้าชายน้อย เพราะจันเจ้าเองก็อยากเห็นโลกกว้างเหมือนกัน ทั้งสองจึงออกเดินทางไปด้วยกันอย่างมีความสุข ในที่สุด เจ้าชายน้อยและจันเจ้าก็เดินทางมาถึงที่ที่ดาวดวงนั้นส่องแสง ดาวดวงนั้นไม่ได้อยู่บนท้องฟ้า แต่อยู่ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ดาวดวงนั้นมีชื่อว่าแสงดาว แสงดาวเป็นดาวที่มีชีวิตและพูดได้ เธอเล่าให้เจ้าชายน้อยฟังว่าเธอต้องการความช่วยเหลือ เพราะมีปีศาจร้ายกำลังจะขโมยแสงสว่างของเธอไป เจ้าชายน้อยภูผาไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือแสงดาว เขาสัญญาว่าจะปกป้องแสงสว่างของเธอจากปีศาจร้าย แสงดาวดีใจมากที่มีเพื่อนช่วยเหลือ เธอจึงมอบพลังวิเศษให้เจ้าชายน้อยและจันเจ้า พลังวิเศษนี้จะช่วยให้ทั้งสองเอาชนะปีศาจร้ายได้ เจ้าชายน้อยและจันเจ้ารู้สึกขอบคุณแสงดาวมาก ทั้งสามเดินทางไปยังถ้ำที่ปีศาจร้ายอาศัยอยู่ระหว่างทาง พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย แต่ด้วยความช่วยเหลือของพลังวิเศษ พวกเขาสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ พวกเขาได้พบกับแม่น้ำเชี่ยวที่ต้องข้าม และป่าทึบที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย แต่ด้วยความกล้าหาญและความสามัคคี พวกเขาก็สามารถเดินทางต่อไปได้ เมื่อมาถึงหน้าถ้ำพวกเขาพบกับปีศาจร้าย ปีศาจร้ายมีรูปร่างน่ากลัว และมีพลังมหาศาลมันพยายามจะขโมยแสงสว่างจากแสงดาว แต่เจ้าชายน้อยและจันเจ้าไม่ยอม พวกเขาใช้พลังวิเศษที่ได้รับมาต่อสู้กับปีศาจร้ายอย่างสุดกำลัง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ปีศาจร้ายพยายามใช้เวทมนต์ดำโจมตีเจ้าชายน้อยและจันเจ้า แต่ด้วยความช่วยเหลือของแสงดาว พวกเขาสามารถหลบหลีกการโจมตีได้ทัน พวกเขาใช้พลังวิเศษโจมตีกลับไปทำให้ปีศาจร้ายอ่อนกำลังลง ในที่สุดเจ้าชายน้อยและจันเจ้าก็สามารถเอาชนะปีศาจร้ายได้ ปีศาจร้ายหายตัวไป และแสงสว่างของแสงดาวก็กลับคืนมา แสงดาวรู้สึกขอบคุณเจ้าชายน้อยและจันเจ้ามาก เธอสัญญาว่าจะส่องแสงให้โลกนี้ตลอดไป หลังจากที่ช่วยเหลือแสงดาวได้แล้ว เจ้าชายน้อยและจันเจ้าก็เดินทางกลับปราสาท พวกเขาเล่าเรื่องราวการผจญภัยให้พระราชาและพระราชินีฟัง พระราชาและพระราชินีภูมิใจในตัวเจ้าชายน้อยมาก ที่กล้าหาญและมีน้ำใจ เจ้าชายน้อยภูผาเรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญ และการผจญภัยทำให้เขาได้เรียนรู้โลกกว้างเขาตัดสินใจว่า จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและสำรวจโลกต่อไป แสงดาวก็ส่องแสงเจิดจ้าบนท้องฟ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าชายน้อยในการเดินทางของเขา แสงสว่างของเธอช่วยนำทางให้ผู้ที่กำลังหลงทาง และให้ความหวังแก่ผู้ที่กำลังสิ้นหวัง จันเจ้าก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีของเจ้าชายน้อยเสมอ ทั้งสองออกเดินทางไปยังดินแดนต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้คนและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พวกเขาได้พบกับเพื่อนใหม่มากมาย และได้เห็นโลกที่สวยงามกว่าที่เคยเห็น และทุกครั้งที่เจ้าชายน้อยมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาก็จะเห็นแสงดาวส่องแสงเจิดจ้าอยู่เสมอ แสงดาวเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพความหวังและความกล้าหาญ แสงดาวจะอยู่กับเจ้าชายน้อยตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญ และการมีเพื่อนที่ดีเป็นสิ่งที่มีค่า จงกล้าหาญที่จะออกเดินทางตามหาความฝัน และจงอย่าลืมที่จะมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เพราะแสงสว่างของดาวจะนำทางเราเสมอ